มาต่อในตอนที่ 9 นะครับ ในตอนที่ 9 นี้นะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ มาเรียนรู้นะ ในส่วนที่เป็นงานนะครับ โครงสร้างของอาคารนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะ ที่เราต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการนะครับ คิดราคางานทรายหยาบ แล้วก็คอนกรีตหยาบนะครับรองฐานราก แล้วมันคืออะไรนะ โอเค ก็ใน PowerPoint ตัวนี้ที่ผมทำไว้นะครับ ก็หน้าตาของมันเนี่ยนะครับ หลังจากเราขุดหลุมแล้วเนาะ ขุดดินนะครับ อย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นตัวขุดดินด้วยมือนะ อันนี้ขุดดินด้วยเครื่องจักร อันนี้ออฟฟิศผมเองนะกำลังทำถ่ายรูปมาเมื่อวานนี้เลยในขณะบันทึกหน้าจออยู่เนี่ยนะครับนะ การสอนเนี่ยนะครับ วันที่ 29 นะ วันที่ 29 เดือน 7 นะครับ 2565 เนี่ยนะครับ ก็การประมาณการนี้เห็นบอกไว้นะครับ ว่าก็ใช้ศาสตร์และศิลป์ในการประเมินนะครับ โอเค ต่อไปครับเรามาดู เมื่อเราขุดหลุมแล้วจะเป็นยังไงครับ เราก็จะต้องมีนะครับนะทรายรองพื้นหลุมนี้ ทรายนะครับ แล้วก็ตามด้วยคอนกรีตนะคอนกรีตหยาบก็คือคอนกรีตเทไปดื้อๆนี่แหละนะคอนกรีตที่ผสมขึ้นมาแล้วก็มันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเรียกหยาบๆนะภาษาบ้านๆนะก็คือ strength น้อยๆนะกำลังน้อยๆนะครับนะก็ง่ายๆผสมเข้าไปเพื่อรองพื้นเฉยๆนะครับรองพื้นในการทำคอนกรีตตัวโครงสร้างคอนกรีต footing หรือฐานรากนะครับเอาง่ายๆเขาเรียก lean concrete แล้วกันนะคอนกรีตหยาบนะหรือเทลีนนะครับภาษาบ้านๆที่เรียกเทลีนกันนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าใครเป็นวิศวกรหรือเป็นผู้รับเหมาโดยตรงก็จะเข้าใจว่าเหตุผลคือเป็นยังไงแต่ถ้าคนทั่วไปนะครับที่ไม่เคยทำงานตรงนี้ก็บอกว่าก็มันทำให้พื้นนะครับแน่นขึ้นนะมีความสะอาดขึ้นนะให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับคอนกรีตมันก็จะ ซึมน้ำนะน้ำมันก็ออกไปถ้าเราเทคอนกรีตไปไม่มีการรองเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็มันเป็นเหตุและปัจจัยมากมายที่มันมีผลนะซึ่งตรงนี้เองก็ต้องให้ผู้รู้มาอธิบายทีซึ่งในหลักสูตรนี้เราไม่ได้เน้นย้ำนะบอกแล้วนะไม่เน้นย้ำในการสอนงานวิศวกรรมโครงสร้างหรือการวิศวกรรมนะครับเราต้องการคิด BOQ เท่านั้นทำตามแบบเท่านั้นครับทรายหยาบในภาพนี้นะครับแล้วก็ตัว คอนกรีตหยาบก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหม ไม่ยากเลยนะครับเนาะคิดยังไงนะตรงนี้สำคัญมากนะครับคิดยังไงปกติแล้วนะครับเราก็จะต้องปรับทรายเนี่ยก็น่าจะ ทำเหมือนกับตัวนะขุดดินนั่นแหละนะครับเราก็ใช้ factor เดียวกันแหละนะหยาบๆนะครับคิดก็คือคิดก้นหลุมไปเลย นะครับเททรายนะส่วน lean เนี่ยนะครับก็คิด รองฐานรากนะครับแล้วก็คูณ factor เข้าไปให้มันเกินมานิดนึงนะไม่ต้องพอดีกับตัวฐานรากนะครับก็อยู่ที่เราจะใช้ประสบการณ์ในการเผื่อแล้วกันนะครับอ่ะ quick BOQ ไงนะครับคิดเร็วๆแม่นๆนะครับอ่ะเราก็ลองมาดูก่อนนะครับคิดไปยังไงครับ วิธีการก็คือว่านะครับเราก็กลับมาที่โมเดล ตอนนี้นะครับถ้าผมกด R สี่เหลี่ยมนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละ ผมคลิกขวาแล้ว make group นะ ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่า00นะ เนี่ย จุดนี้ครับจุด00นะ บริเวณนี้นะครับ จุดเนี้ยเนี่ย ผมเรียกว่าจุด00นะครับ เป็นระดับดินแล้วกันนะ แล้วก็ตัวนี้ครับก็คือดินขุดเข้าไป นะครับ ถ้าเราจำได้ก็คือดินขุดของเราเนี่ย เราขุดลงไปนะครับ อยู่ที่ 1.15 นะครับ เพราะว่าเราจะเททรายหยาบลงไปนะครับ เท่ากับนะ10 เซนแล้วก็เทคอนกรีตหยาบ 5 เซนครับ วิธีการก็ง่ายมากๆนะครับ ตอนนี้เราก็มานะครับ กด R สี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ push pull ลงมาครับ นะครับ push pull ลงมาตัวนี้ push pull ขึ้นไปครับ ไม่ลงขึ้นไปขึ้นไป โอเค ตรงนี้คือทรายหยาบหนา 10 เซนก็พิมพ์ 0.1 แล้วก็ enter ครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ ที่ขอบนี่นะรัวๆนี่ครับ เราก็จะได้ อันนี้ลบไปเลยนะ ไม่ใช่ละ นี่ครับ ตรงนี้ ส่วนนี้ โอเค แล้วก็ make group ครับ make group ไปเลยครับง่ายๆนะ เอาแบบง่ายๆ แล้วเราก็นะครับ นะ ปิด layer งานดินก่อน ถูกไหม ก็จะเห็นตัวนี้นะครับ เป็น อันนี้คือตัว ทรายหยาบนะครับ จากนั้นผมก็กด R สี่เหลี่ยมครับ แปะลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ อีก 5 เซนครับ อาจจะพิมพ์ 5 cm ก็ได้ แล้วก็ enter แต่ผมก็คลิกรัวครับ แล้วก็ make group ไอเนี่ยคือคอนกรีตหยาบนะครับ เอาละเพื่อจะคิดปริมาณวัสดุครับ ให้คิดเหมือนดินครับ เราต้องสร้าง tag ของมันก่อนหรือ layer ครับ ไปที่คำสั่ง tag บวกครับ อ่ะผมตั้งเลยว่า CV นะเหมือนกันเป็น civil นะครับ แล้วก็ นะครับ เป็นตัว คอนกรีตหยาบเลย แล้วก็ กดบวกอีกครับ เป็น civil work นะครับ แล้วก็ตามด้วยทรายหยาบ จริงๆเป็นทรายหยาบชุ่มน้ำนะครับ โอเค จะได้มาครับเราก็ใช้ นะโปรแกรม SketchUp ธรรมดานี่แหละย้าย layer ครับ คลิกขวาตรงนี้นะ แล้วก็มาที่คำสั่ง tag หรือ layer ผมสอนเวอร์ชันเก่าก่อน เพราะว่าหลายคนใช้ไม่ยอมอัปเดตสักที เดี๋ยวถึงเวลาแล้วผมจะอัพ ไปเป็นการสอนของเวอร์ชันใหม่กว่านะ แต่ตอนนี้ผมขอ ทำแบบการเปลี่ยน tag หรือ layer เนี่ย เอาวิธีง่ายๆ พื้นฐานก่อน เดี๋ยวจะมีวิธี advance ขึ้นนะครับ ก็วิธีการก็คือกดไปที่คำสั่งนะครับ เนี่ยกดชิ้นงานตัวนี้ กดตัวทรายหยาบ นะครับ คลิกที่ทรายหยาบหนึ่งครั้ง จากนั้นกด dropdown menu ครับ เลือกไปที่ ทรายหยาบ อ่ะ ปิดตาดู ถ้าหายไปถูกต้องครับ ตรงนี้ครับ กด dropdown menu ครับ เลือกคอนกรีตหยาบ ปิดตาครับ ถ้าหายไปถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เปิดทุกอย่างครับ จากนั้นปรับโหมด Color by Layer ครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ากดตรงนี้นะ Detail แล้วก็มี Color by Tag Color by Layer นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่กดตรงนี้ครับ Color by Tag จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะเห็นสี ที่แตกต่างกันครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันไงมันก็เลยไม่เห็นใช่ไหมครับ โอเคจากนั้นครับเราก็ copy เลยครับ x 4นะครับเดี๋ยวอย่าลืมระวังเอาใหม่ภาษา จับตรงนี้ครับ วาง x 4เกินก็ลบทิ้งไปครับไม่มีปัญหาครับ จากนั้นตรงนี้ครับเราก็เลือกมา แล้วก็ copy มาครับ c x 2อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆนะทุกคนควรรู้อยู่แล้วนะครับเรียบร้อยครับเราก็จะได้แล้วเห็นไหมง่ายไหมครับ <laughs> โอ้โหง่ายจริงๆนะ อ่ะโอเคครับเมื่อเราได้แล้วครับเช็คหน่อยก็ได้ครับปิด layer งานดิน โอเค นะครับปิด เมื่อได้แล้วก็เสร็จครับอ่ะ เบื่อละโหมด Color by Tag ปิดครับให้กลับมาธรรมดาพอ เอาละครับ จากนั้นนะครับถ้าเราอยากจะนะครับนะคิดราคาทำยังไงวิธีการก็คือให้ไปที่คำสั่ง QuickBOQ ครับ เรียบร้อยครับขยายนิดนึงนะแล้วเราก็มาที่คำสั่งบวกเหมือนเดิมครับเพิ่มครับ บวก นะ ง่ายไหม บวกอะไรครับ เพิ่มข้อมูลที่ไม่มีในโมเดลไม่ใช่ถูกไหมเราเรียนมาแล้วครับเพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลใช่มันอยู่ในโมเดลว่าเราเพิ่งใส่เข้าไปเป็น tags ครับ กดเลยครับ จากนั้นกดที่ tags ครับ เพิ่มครับ เจอคอนกรีตหยาบ แล้วก็เจอ ทรายหยาบครับ ถอดเป็นปริมาตรครับอย่าลืมนะชิ้นงานนั้นต้องเป็น solid group ด้วย solid group คืออะไรไปเรียนรู้มานะครับใน Zero to Hero นะครับเอาละเลือกเป็นอะไรครับปริมาตรครับ volume ครับ คลิกเลย กด apply ปั๊บเรียบร้อยครับ สังเกตนะครับเราก็จะได้ ชิ้นงานขึ้นมาตรงนี้ครับนะเป็นแถวขึ้นมา กดรูปหลอดไฟครับตรงนี้ก็มีหลอดไฟเหมือนกันครับเช็คก่อนครับหลอดไฟคลิกหลอดไฟครับ กดคอนกรีตหยาบครับ ขึ้นนะตำแหน่งถูกต้องโอ้โหนี่เช็คได้นะไม่ error ครับครบต่อไปทรายหยาบครับคลิก โอเคถูกต้องครับต่อไปงานดินขุดดินถม สังเกตนะครับว่าปริมาตรเนี่ยมันจะขึ้นสีส้มนะทั้งตัวหนังสือแล้วก็ไฮไลท์นะครับดูให้ดีนะครับเอาละเมื่อถูกต้องแล้วปิดหลอดไฟนะมันหน่วงเครื่องนะครับ การเช็คสีหน่วงเครื่องพยายามปิดหลอดไฟต้องเลยดีกว่าไม่ต้องพยายามปิดหลอดไฟนะเวลาไม่ตรวจครับเอาละครับเราก็มากำหนดหัวข้อครับ คลิกหนึ่งครั้งครับง่ายๆเลยครับถ้าจำโค้ดได้นะครับของเราก็คืองานดินหินทรายและฐานรากครับพิมพ์ครับ0101คลิกวาง คลิกแต่ถ้าเราจำไม่ได้ครับเราก็ดับคลิกเข้าไปข้างในครับ หนึ่งครั้งครับแล้วพิมพ์ว่าดินก็ได้ เห็นไหมครับมันก็ขึ้นอย่างนี้เหมือนกันคลิกไม่ต้อง enter นะ เรียบร้อยครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ลบตรงนี้ทิ้งไปครับ ดับเบิลคลิกครับ ลบข้างหน้าทิ้งไปครับคลิกหนึ่งทีครับ เรียบร้อยครับเราก็จะได้นะปริมาณวัสดุขึ้นมาแล้วพร้อมกับนะครับหน่วย เอาละครับกดหัวข้อเนี่ยมันเรียงใหม่หัวข้อ รายละเอียดก็เรียงตามภาษาได้นะครับแต่ถ้าเราต้องการจะให้มันเรียง นะครับเรียงตามหัวข้อเนี่ยตามที่เรากำหนดไว้ในโค้ดเนี่ย วิธีการก็คือว่า เรา จะต้องนะครับใส่หัวข้อนำหน้ามันครับอย่างเช่นผมต้องการเรียงครับผมก็จะเอา ตัวงานขุดดินนะครับมาก่อนก็พิมพ์1 1อย่างนี้ครับ1แล้วก็อย่างนี้ก็ได้ครับ คลิก ต่อไปต้องการอะไรครับทรายหยาบ เห็นไหมครับ อ๋อไม่ใช่แบบปรับพื้นที่หน้างานก่อน1ปรับพื้นที่หน้างาน ต่อไป2งานขุดดินและถมกลับ เห็นไหมครับ ต่อไปครับ3ก็คือ ทรายหยาบ เคาะ4ก็คือคอนกรีตหยาบ5งานระบบกำจัดปลวกใส่ไว้นะครับก็ถ้าใครต้องการแยกงานกำจัดปลวกออกไปนะไปงานโครงสร้างก็ได้นะแล้วแต่เราครับนะโอเคครับเมื่อได้แล้วครับเราก็มาดู ในส่วนที่เป็นงาน ทรายหยาบครับหน่วยของมันครับเป็นลูกบาศก์เมตรครับลบ จุดมจุดนะครับแล้วก็ copy เลยครับ เดี๋ยวจะมีการสอนวิธีการทำแบบ Excel นะรอเดี๋ยวครับอันนี้เราทำแบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจะมีการปรับค่าด้วย Excel นะครับทุกคน เอาละครับก็ ไอตัวในส่วนที่เป็นตัวทรายหยาบ นะครับ ตัวคูณเนี่ยเราต้องเผื่อนิดนึงนะเผื่อก้นหลุมเลยครับนะไอ้ดินมันเผื่อ 1.3 แล้วก็เผื่อ 1.3 ไปเลยครับ แล้วแต่เราจะเผื่อนะครับ 30% ครับไปเลยนะสำหรับผมนะผมเปลี่ยน 30% ไปเลยส่วนในตัวคอนกรีตหยาบเนี่ย มันไม่ได้เทเต็มพื้นนะครับเราก็เอาสัก 1.2 ก็ได้ นะครับเผื่อไว้ 20% นะครับอ่ะมันอยู่ที่ศาสตร์และศิลป์ในการเผื่อนะครับนะครับอ่ะตัวคูณสูญเสียครับในกรณีนี้เนี่ยก็ เผื่อ 10% นะครับนะเผื่อ ทรายมาไม่เต็มบ้างนะครับคอนกรีตมาไม่เต็มบ้างผสมเสียหายบ้างนะคิดคำนวณพลาดบ้างก็เผื่อเข้าไปครับ นะตัวคูณสูญเสียนี่คนละตัวกับตรงนี้ factor นะต้องเข้าใจนะว่า นะครับคูณตัวนี้คนละตัวกันนะคนละความหมายนะอันนี้คือตัวคูณแฝงเพื่อจะให้มันได้มาซึ่งปริมาณ ส่วนตัวนี้คือการผิดพลาดสูญเสียเผื่อเหลือเผื่อขาด นะสำหรับความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็คิดได้ดีนะคนละตัวกันนะอย่าปนกัน นะครับ ผมนี่ factor นี่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ลูกค้าต่อเดี๋ยวผมก็ใส่ factor นะ คือ item เนี่ยแฝงราคาไว้ factor เนี่ย คือเราแน่นอนทำงานเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องต่ออยู่แล้วนั้นทำ BOQ ผมทำ BOQ เนี่ยนะครับตั้งแต่ราคางานเล็กๆเนี่ยจนราคางานใหญ่เนี่ยผมจะเผื่อไว้ อย่างเช่น เรารู้ว่าลูกค้าต้องต่อ 10% หรือ 5% เนี่ยเราก็คูณ factor ไว้ 1.5 ไว้ เพราะอะไรลูกค้าชนะเขาต้องการต่อราคาอยู่แล้ว ไม่ว่างานแพงหรืองานถูกนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนี่คือศาสตร์และศิลป์ถ้าใครทำงาน BOQ บ่อยๆเนี่ยผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าทำไมผมถึงกล้าสอนเรื่องนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่เคยรับเหมาบ้านนะแต่ผมรับเหมาโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ การทำ BOQ นี่มันคือศาสตร์และศิลป์ ไม่มีรูปแบบที่แน่นอนนะครับ เป็นกลยุทธ์นะที่เราต้องการทำงานเพราะว่า เอาง่ายๆนะงานหนึ่งอ่ะงานแรกเนี่ยผมแผนเดิมเลยนะ ผมขายเจ้าเนี้ยผมขาย35ล้านได้ แต่ผมไปขายเจ้าหนึ่งผมอาจขาย45ล้านก็ได้ นะอันนี้ถ้าบอกไว้ก่อนนะแต่แน่นอนอยู่แล้ว BOQ เนี่ยที่เราเสนอลูกค้าเนี่ยมันก็คน BOQ คนละตัว ปกติ BOQ เนี่ยผมจะมี3อัน1เสนอลูกค้าโทษทีจะมีการยื่นแบงค์1อัน1ยื่นแบงค์2ยื่นลูกค้า นะครับและ3ก็คือเอาไว้ควบคุมงานเอง นะครับควบคุมงานเองนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนควบคุมงานซึ่งเวลาควบคุมงานเองเนี่ยผมก็จะไม่เอา BOQ ที่ผมควบคุมงานเองเนี่ยให้กับ subcontractor ดูผมก็จะมี BOQ อีกตัวหนึ่งเพื่อจะควบคุมอีกทีหนึ่ง แหมมันพูดยากมากว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์อ่ะถ้าใครทำงานตรงนี้จะรู้แต่ถ้าใครไม่ทำงานตรงนี้ไม่เป็นไรดูวิธีการง่ายๆก่อนเพราะว่าค่อยๆเรียนรู้ไปเอาตรงๆตรงนี้แหละนะครับนะประสบการณ์ไม่มี นะครับก็เราค่อยๆเผื่อไปนะครับนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองก็ไม่เคยรับเหมาบ้านเอง นะครับแต่ผมก็คุมงานก่อสร้างบ้านเองเพราะว่าบ้านผมขนาดเล็กๆหลังเล็กๆนะครับแต่ผมมีที่ปรึกษาด้วยอาจารย์เป้าเป็นที่ปรึกษาโยธาผมมีเพื่อนสถาปนิกก็เป็นที่ปรึกษาผมวิศวกรไฟฟ้าอาจารย์โอ นะก็เป็นที่ปรึกษานะครับดังนั้นเองเนี่ยอย่าคิดเองเออเองนะครับถึงเราทำเองเนี่ยก็ต้องมีที่ปรึกษานะครับกฎหมายให้ทำก็แต่ต้องมีที่ปรึกษานะไม่ได้นะคิดเองไม่ได้นะครับอันตรายนะครับแล้วก็ไม่ถูกต้องด้วยนะครับโอเคเราก็มาใส่ราคา นะครับ ในตัวทรายหยาบเนี่ยตอนนี้ราคาไม่รู้จริงๆนะผมขอ500บาทคิวละ500ค่าแรงนี่แพงเหมือนกันนะทรายเนี่ย ผมให้110บาทแล้วกัน นะต่อคิวนะ อันนี้แพงหรือเปล่าไม่รู้ก็ตามนั้นนะงานต่อไปครับ งานคอนกรีตหยาบเนี่ยผสมเองนะครับก็สัก 1,750 ต่อคิว ค่าแรงเทนี่ก็ มันเทง่ายกว่าคอนกรีตโครงสร้างเนาะ ก็ สัก400แล้วกัน สัก350สมมตินะ ใส่350นะครับเราก็จะได้ราคามาแล้ว นะครับกดตรงนี้ครับมุมนี้กดอัปเดต กดตรงนี้ครับแสดงข้อมูลแบ่งตามราคาต้นทุนครับ และตอนนี้ครับ เราก็จะได้ BOQ ขึ้นมาครับตรงนี้แหละผมยังไม่ส่ง Excel นะ นะครับถ้าส่ง Excel ก็ทำได้เลยนะครับอันนี้ก็เรียงตามอ่ะเราดูก็ได้เราส่ง Excel แล้วก็กดอย่าลืมนะ Multi Sheet Cost Code ก็ได้หรือ One Sheet Cost Code ก็ได้แต่ถ้างานใหญ่นะครับ Multi Sheet Cost Code ไม่ได้นะหรืองานที่ซับซ้อนนะครับไม่ได้ก็กด One Sheet Cost Code ครับ อ่ะผมกด One Sheet for Cost Code นะครับ BOQ Report One Sheet for Cost Code กด โอเค แล้วก็เลือกตัวนะครับหนังสือผมเซฟไปแล้ว ก็เป็นไปเซฟที่เดิมครับ BOQ 1 อันนี้ BOQ 2 ก็จะได้ราคาขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็จะรวม นะครับ VAT นะครับนะซึ่งก็จะเป็นแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์กำไรด้วย 15% ก็อยู่ที่ 40,000 บาทตอนนี้งานของเราก็อยู่ที่ 40,000 แล้วอันนี้ก็เป็น breakdown ตาม cost code ครับเห็นไหมครับว่าชีวิตนี้ดีเลยนะครับแต่งเล็กน้อยก็สบายๆเลยครับ โอเคและตอนนี้ครับเราได้เรียนรู้แล้วนะว่าการคิด BOQ เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยครับนะซึ่งถ้าเราเข้าใจเนื้องานนะครับด้วยแล้วก็เราฝึกฝนเองอ่ะแล้วก็เข้าใจไปดูหน้างานคุมงานมานะครับหรือเราคุมงานบ้านบ่อยๆอ่ะเจ้าของบ้านอาจจะปลูกบ้านบ่อยหรือเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยนะครับมาดูบ่อยๆศึกษาจากช่างก็ทำได้นะครับนะอ่ะโอเค แต่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเราจะมาเรียนวิธีการทำงานโครงสร้างแล้วก็ส่วนต่างของบ้านซึ่งบอกไว้ก่อนว่าการขึ้นโมเดลบ้านเนี่ยนะครับแหม มันไม่ใช่ง่ายเลยครับ งานโครงสร้างคสลครับ งานโครงสร้างหลังคา งานสถาปัตยกรรมหลังคาแล้วก็งานสายประกำตัวบ้านครับตรงนี้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยถ้าเราเขียนเองนะมันต้องมีพื้นฐานแล้วก็พื้นฐานขั้นสูงด้วยแต่นะครับต่อไปนี้ครับผมจะใช้เครื่องมือเสริม ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับซึ่งแจกอยู่ในคลาสเรียนด้วยแล้วก็ให้ทุกคนสามารถทำงานได้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเรียนรู้ extension ที่เรียกว่า QRC นะโอ้โหออกเสียงก็เต็มที่เลยนะ QRC ออกเสียงภาษาอังกฤษเต็มที่เลยนะเอาแบบตัดเต็มนะ QRC หรือแปลว่า Quick Reinforced Concrete Extension ครับจะทำให้เราทำงานโครงสร้างได้ไวขึ้นและชีวิตดีดี นะครับนะซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะมาต่อซึ่งบอกกันเลยว่าง่ายมากๆครับ Easy and fun ครับ